วัดท่าซุงครับผม โบสถ์ ทองคำโบสถ์ทองเขาเรียก ศาลาทางโบสถ์ทอง
เหมือนดังว่าหัวใจ
เราขึ้น ฮอด
จมลงใน
ไป ร้อนได้ใจขนาดนี้ ไปเดินตังสู่
หลายวันที่เธอหายไป ก็คงไปใช้เวลา อยู่กับคนนั้นจนกว่า จะคิด
ภายในปราสาททองคำ
โลกหมุนให้เธอกับฉัน พบเจอกันล่าช้า รักของเราคงมา พร้อมเจ็บที่ยากอีกมี ฉันนั่ง บางวัน เก็บภาพฝันทุกนาที